สวัสดีครับ ผมอัลเบิร์ต wesker ช่างภาพท่านเก่าคนเดิมนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ห้างสยามพารากอนนะครับ จะมาถ่ายบรรยากาศของงานนิปปอนวันสุดท้าย บรรยากาศก็กำลังดีเลย ตอนนี้รอเวลาห้างเปิดเท่านั้นเอง ก็ยังไงก็ติดตามผลงานผมและบรรยากาศภายในงานได้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตยังไง บรรยากาศเป็นยังไงก็จะถ่ายลงในอัลบั้มให้ดูนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ เดี๋ยวงานต่อไปเราเจอกันที่ อ่า งานคอสเพลย์ที่ ที่ชลบุรีนะครับ เซ็นทรัลชลบุรี แต่เป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วเจอกันกับช่างภาพคนหน้าเก่าหน้าเดิมคนนี้นะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มานะฮะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานผมมาในตลอดนะฮะ เห็นไหมผมก็ยิ้มออกบ้างเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าผมสบายดี ผมมีความสุขดีครับ อ่า เรื่องที่แล้วมาก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี ยังไงก็เตอก้าวต่อไป ชีวิตมันต้องเดินต่อไปครับ อ่า ตอนนี้สบายใจก็สู้ๆกับทุกคนนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้